สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่ ไอ้เก่งจะลองแปลงเบ็ดนะครับผมเบ็ดจอมปลาเยียนนะครับ จาก เหล็กก้านจ้องนะครับผม จะมาลองทำดูนะครับ ว่าเหล็กก้านจ้องนั้น มันจะทนนะครับ นี่ครับผมขั้นแรก เราต้องหาร่มหรือว่าจ้องเก่า เอาผ้ามันออกก่อน โอ้โห นี่ครับ ระวังหน่อยนะครับผม อาจจะเป็นขี้สนิม ขี้เมี่ยงนะครับ นี่ครับผม เราก็เลือกเอาอันที่มันเลื่อมๆหน่อยนะครับ ตัวนี้เนาะ ตัดยาวหน่อยนะครับผมตัดประมาณ คืบหนึ่งเนาะ ตัดประมาณคืบหนึ่งนะครับผมที่เราเพื่อเราจะเอาไปฝนนะครับ ตัด2 คืบก็ได้ แบ่งสัก2 อัน ตัดก็ เข็มตัดเหล็กตัดครับ นี่นะครับ เราก็จะไปฝนนะครับผมนี่ เรียบร้อย อันนี้เอาไว้ก่อนนะครับเพื่อว่าถ้ามันดี จะมาแบ่งกับมัน นี่ครับ ไปครับผมไปฝน ไปจัดการรับหรือว่าฝนกัน นะครับขั้นตอนการฝนนะครับผมหลังจากที่เราตัด เหล็กมาเรียบร้อย เราก็จะเปิดน้ำนิดนึงนะครับ พอให้มัน เลี้ยงตอนที่เราฝนนี่นะครับผม นี่ แล้วก็ทำการฝนกับ หินโป่งแล้วครับผม ฝนแบบนี้เลย อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่า เหล็กมันอาจจะแข็ง มาครับผม หลังจากที่มันแหลมแล้วครับ ฝนปรับองศามันนิดนึงนะครับผม เพื่อให้มัน ค่อนข้างที่จะแหลมเท่าๆกันนะครับ ปลายมันเท่าๆกันนะครับ ผ่านมาแล้ว ประมาณนี้ก็ โอเคครับผมนี่ ถือว่าโคมได้กันนะครับผม ไปครับท่านผู้ชม ไปชมขั้นตอนการ งอเบ็ดนะครับผม นี่นะครับ ปลายนี้เดี๋ยวเก่งจะแหลมเป็นอันนึงนะครับผม ตรงนี้ นะครับ มันเป็นลักมันครับผม สำหรับ ดัดเบ็ดของเรา นี่นะครับ เบ็ดของเรา ที่กินได้มา ทำกันดัดนะครับ ปึ๊บ ดัดตรงไหนเอ่ย ตรงนี้มา โอ้โหแข็งวะครับผม โอ้แข็งเหมือนกันแข็งเหมือนกัน ดูนะครับว่าเราจะเอาองศามาขนาดไหนนะครับผม โอ้ได้แล้วนี่ไง ขอหน่อยนะครับ งอมหน่อยหนึ่ง อึบ อึบองศาไม่นิดนึง ประมาณนี้ นี่ครับผม ได้แล้ว อันนี้ข้างหนึ่งนะครับ แล้วเหลือตรงนี้ข้างหนึ่ง เนี่ยครับตะเข้เก่งฝนไปสองหัวนะครับผม ถ่ายคลิปเหรอ อึบ ตัดเล็กหน่อย อึบ ได้แล้ว นี่ครับสองข้าง แบ่งสองอันนะโก ต่อไป บูบเล็กขึ้นมาซื่อครับ ทุบเล็กขึ้นมาซื่อนิดนึง นี่ครับ มันค่อนข้างจะงอนะครับผม นี่ งอนิดนึง เอากระตุกมาซื่อๆครับ ร้อย ข้างหนึ่ง ต่อยลงครับ งอนิดนึง ร้อยครับผมได้เก่งจะทุบตรงปลายนี่ให้มันแบนๆนะครับผมเพื่อที่เราจะผูกเชือกนะครับ ทั้งสองข้างเลย นี่ โอ้ยยากเหมือนกัน แข็งเหมือนกันนะครับเหล็กกันจ้อง โอเคครับผม นะครับสู่ขั้นตอนการทุบที่เราจะผูกเบ็ดมานะครับผม ขณะนี้ ถ้าเบ็ดมาอยู่แนวนี้นะครับอยู่แนวตั้งนี่เนาะ เราก็ต้องบุบตัวนี้มันแบนนะครับผมมาครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวกินจะพาท่านผู้ชมมาทุบตัวนี้ นี่นะครับผม ขอมันจะอยู่ประมาณนี้เนาะ เนี่ยเก่งประมาณเอาประมาณนี้นะครับ เพื่อที่เราจะมัดไอ้เชือกแล้วมันจะไม่ได้รูดง่ายๆนะครับผมทุบให้มันแบนๆนะครับ ทุบกับสันของบกนะครับท่านผู้ชม ทุบให้มันแบนๆมาได้ครับ แล้วค่อยตัดนะครับผม ทุบให้มันแบนที่สุดนะครับ นี่ครับผม แบนแล้ว เห็นก็ครับผม ความแบนของมัน เฮ้ย นี่ไงนี่ไง ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับผม ทุบแล้วมันก็จะแบนๆประมาณนี้นะครับ นี่ ให้เดี๋ยวเขาก็จะตัดตรงปลายนี้นะครับผม ในเกณฑ์ขออนุญาตทุบแหมเพิกหนึ่งก่อนนะครับแหมข้างหนึ่งเรียบร้อยครับผมขั้นตอนต่อไป รอการผูกครับผม นิ้วมือโคนซอกกินนะครับอาจจะแบบแค่งามตัวใด <laughs> ได้2ตัวครับ2ตัวขั้นตอนต่อไปเราไปผูกกันครับผม นี่โคนมันแบนๆแบนๆแบบนี้แล้วนะครับก่อนเลือด ไอเชือกมันหูดออกนะครับผม นี่ ไปครับไปผูกกันครับผม หลังจากที่ <laughs> เบ็ดอันเดียวเอาขึ้นลองครับผมกลับมาทำที่บ้านนะครับนี่ครับไอ้เก่ง เลือกเชือกไนล่อนเส้นเล็กๆแบบนี้นะครับผม ที่เปิดน้ำมัดแน่งนะครับท่านผู้ชม ความยาวก็ไอ้เก่งเลือกเอาประมาณเผื่อเอาฟ่อนนะครับผม ประมาณวาหนึ่งครับผมวาของท่านผู้ชมนะแล้วพับครึ่งนะครับผม พับครึ่ง แล้วรูดมันขึ้น แบบนี้นะครับ นี่ครับผมเป่งบ้องแบบนี้นะครับแล้วก็ เอาเบสเอามา ทาบนะครับ ทาบแบบนี้ แต่ก็คลี่ออกจะไปลืมนะครับว่าตรงนี้ต้องเป็นเกิงของมันนะครับ เกิงของมันต้องอยู่แถวนี้นะครับผมแล้วก็คลี่ตัวนี้ไป แล้วก็พับ กลับแบบนี้ครับผม พับกลับครึ่ง แล้วก็มาแนบนะครับ แนบนะครับผมแล้วก็ เอาไอ้ตรงที่เราพับครึ่งตะกี้นะครับไอ้เส้นที่มาทางซ้ายมือนะครับผม หมุนครับผม หมุนรอบครับ เอาประมาณสัก10 รอบก็ได้นะครับผมที่จริงถ้าเป็นเบสทั่วไป หมุนรอบแบบนี้นะครับผมหมุนไปข้างหน้า หมุนรอบแบบนี้เลยเอามาสัก10 รอบนะครับ นี่เป็นเบสรอบไปเยี่ยนนะครับผมมันเลยต้องเอา10 รอบ คือไอ้ตรงนี้นะครับเกี่ยวเนี่ยมันหนักๆหน่อยนะครับผมเกี่ยวตรงนี้นะฮะมันหนักๆหน่อย โอเคครับผม ได้แล้วครับนี่เหมาอู โอเคครับ นี่ แล้ว เราก็จะเอา ตรงปลายเนี่ยนะครับผมตรงปลายที่มันมาซ้ายมือตะกี้ฮะที่เราเอามา ไปปันกับไปตัวนี่นะครับที่เราแบ่งเกลียวไว้นะครับผม ซุกลอดห่วงมันครับผม ปึ๊บ แล้วก็เหยียดไป เหยียดแบบนี้แล้วกำด้านนี้ไว้ ดึงตัวนี้พลิกครับผม ดึงตัวที่ขวามือกลับนะครับดึงครับผม ดึงครับแล้วห่วงมันก็จะลูดเองครับผม ห่วงมันก็จะลูดไปปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้แน่นแล้วครับ ดึงนะครับท่านผู้ชม <coughs> นี่ครับผม มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นี่ครับ รับรองครับผม แน่นดีครับผมเลยแบบนี้ ที่เหลือนั้นเดี๋ยวเราจะไปฟันกันนะครับผม แต่ต้องยอมรับกับท่านผู้ชมอย่างหนึ่งนะครับผมว่าการฟันเชือกนั้น ไอ้เก่งกำลังฟันเป็นเตื้อแรกนะครับท่านผู้ชมกำลังจะลองฮัดอยู่ครับ ว่าจะฟันได้กันนะครับผม นะครับ แต่เก่งขออนุญาตฟันเกี่ยวให้มันมาตึกตรงนี้แล้วก็กาวย้อนเอากาวร้อนหยอดกันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมหลังจากที่เก่งใช้กาวร้อนหยอดลงไปนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาฟันกันครับท่านผู้ชม ฟันกับ วิธีก็จะเหมือนกันครับผมแต่สำหรับไอ้เก่งจะใช้ระบบริวแบบนี้ครับ ริวมันเข้าหากันครับนี่ ครับผม ริวแบบนี้เลย นี่ครับ เชือกมันก็จะฟัน โดยอัตโนมัตินะครับเชือกของเรานี่ ฟันเรียบร้อยแล้วครับผมเป็นเกลียวเป็นเกลียว ไปครับเดี๋ยวเราไปลองความแข็งแรงของมัน นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยเบ็ดจอมปลาเยี่ยนของเรา ไปครับไปลองความแข็งแรงของมันครับผม ไปครับ ผมเบ็ดของเราหลังจากที่ทำเสร็จแล้ว มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผมสายเป็นเกลียวเกลียวที่เราฟ้อนเสร็จเรียบร้อย แล้วไอ้เก่งจะมาลองดูนะว่า ไอ้เหล็กคันร่มนั้นเหล็กคันจ้องนั้นมันแข็งหรือว่าอ่อนนะครับผมมาครับเดี๋ยวเก่งจะเอาทดลองกับรถถีบน้อยนะครับผมมาครับ นี่เลยครับ นี่เราลองหิ้วรถถีบน้อยแบบนี้เลย รถถีบคันแบบนี้เลยนะครับผมนี่ เราจะลองดูนะฮะ คล้องเลยครับ คล้องแล้วก็ดึงขึ้นครับท่านผู้ชม <laughs> มาลองไปพร้อมๆกันเลยครับผม ปึ๊บ นี่ครับท่านผู้ชม อุ้ย นี่นะครับ นี่ จักรยานคันขนาดนี้เลย โอเคครับท่านผู้ชมหลังจากที่ไอ้เก่งใช้ไปดึงรถถีบน้อย2คันนะครับผมสรุปแล้วเบ็ดของเราก็ยังอยู่สภาพเดิมนะครับผมสรุปแล้วคือ แข็งครับท่านผู้ชมขนาดรถถีบคันเล็กคันหนึ่งนะฮะยังเอาไปอยู่แล้วครับผมนี่ครับ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ไอ้เก่งขออนุญาตรบกวนเวลาของท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอาจจะเป็นคลิปที่เราไป ล่อไปเยี่ยนกันนะครับผมท่านผู้ชมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้ไปครับ
อยากเป็นเจ้าของสวนนะก็ รับผิดชอบเองแล้วกัน
ยังดีนะ